ทุกคน Super Lady มันปล่อยออกมาแล้ว หลังจากที่แบบรอมาเนิ่นนานเนาะ ก็ตอนนี้คือ หกโมงประเทศไทย ก็ปล่อยออกมาแล้ว สอง ชั่วโมงนะ ยอดวิวตอนนี้ หนึ่งจุดสอง ล้านแล้ว คือขึ้นไปก็ค่อนข้างแบบเยอะอยู่นะ ภายใน สอง ชั่วโมงเนี่ย คือแบบมันตื่นเต้นมากอะ เหวย เข้าใจปะ เดี๋ยวแป๊บนึงเชื่อมบลูทูธก่อน คือแบบเรารอมานานมากอะแบบ
อือฮึ
เดี๋ยวไป รีแอคชั่น ไอ้นี่ก่อน เออ อะไรนะ teaser ก่อน เรามาจะ เรามา รีแอคชั่น teaser กัน เดี๋ยว รีแอคชั่น teaser เสร็จแล้วก็จะไปดู เอ็ม วี กัน แล้วก็ Special Performance Video ด้วยนะ เพราะว่าแบบเพิ่งปล่อยมาครึ่งชั่วโมงเลย จะกดเลยนะ
Wow.
ไปดูก่อน เออ เออ เอ็ม วี teaser เนี่ยคือยังไม่ได้ดูเลยนะ ซึ่งก็ตื่นเต้นอีกเช่นเคย มันเป็นเพลงแบบ คือแบบ อย่าเพิ่ง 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 กดไลค์ก่อน ขยายเต็มจอ เสร็จแล้วก็ย้อนกลับนิดนึง แล้วก็กด enter โอ้ โอ้ อะไรนะ I'm the top super lady ปะ โอ้ มัน อุ๊ย อีกรอบดิ มัน อุ๊ย ชอบว่ะ มันเสียงดีมากอะ เสียงดีอะ เอามา มาดู เอ็ม วี teaser สองกัน อยาก อยากดู อยากดู เอ็ม วี จริงอะ
Let go of fearless, we came to take well.
โอ้ ดูแบบแดนมากอะ
Let go of fearless, we came to take well.
มันร้องว่าอะไรนะ Let Go of Fearless อะไรปะ ไปดู เอ็ม วี กัน มันตื่นเต้นไงไม่รู้อ่ะ มันบอกไม่ถูกอ่ะ ไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ ปึก หยุดหยุดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ กด stop ก่อน แล้วขยายเต็มจอนะจ๊ะ โอเค มา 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 มามุงเร็วเว้ย มามุงเร็ว มาแล้ว โอ้ชยอนร้องเปิดว่ะ เออ มินนี่ <gasps> โอ้
Wow.
อุ้ยดูเจ้าหญิงโอ้โหโอ้โห โอ้โห หืม เออ อ่ะ ตัวแม่มากอ่ะ โอ้โหอุ้ยชอบท่อนนี้ว่ะ มันแบบ คือแบบทุกที่คือรันเวย์อ่ะ โอ้โหแดนซูเปอร์แมนด้วย สู ซี จี ระดับท็อปป่ะ อันนี้คือคนถือไอ้นี่อยู่หรอ บงไอเดิลละกันนะเว้ยนะเดินเลยนะ Special Performance นะ มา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 มุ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 โอ้
วงแขนต้องดู glow ใสใหม่เรโซนาวิตามินไรวงแขนด้วย
แล้วดูโฆษณาก่อนนะ
Super Whip Serum ดู glow สดชื่นนาน
คนตัดทิ้งไหม
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแบบ non stop
ไม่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 
เต้นหนักมาทั้งวัน วงแขนยังดู glow ใสหอมสดชื่นอยู่ มั่นใจวงแขนดู glow ใสใหม่เรโซนา
มามามา Super Lady Special Performance Video โอ้โห อลังการงานเวอร์มาก ใหญ่โตมาโลเวยอะ
Wow.
เหมือนแบบ โอ้ย สตูดิโอใหญ่มาก
Boy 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 그게 피게 없어. 우리 love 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 따윈 하게 바빠. You can what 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 저비 따윈 없어. 나이 많은 다면 like it 남자들을 보는 가시 Drop it 억소리는 내게 싹지 위험한 조금 흔들리 틈없이 ready to shoot. 입술이 다 번져도 그 어떤 눈보다 멋지게 누구보다 멋지게 웃어 보이지 더 거치게 또 가다 해 That's my name I never bow my way yeah. Lady, lady, call me super lady, lady, lady. Follow ladies, I want ladies, super ladies. 하나 둘 셋. Mama say 너 언젠가 세상을 망칠 앞 그 겁에 질린 눈빛 대체 뭐
คือแบบ เหมือนเปิดคอนเสิร์ตจริงๆอ่ะ
여왕의 자질 더 베디 백인 백이다 기절한 각성이 겁먹은 데빌.
그래 빼는 게 없거든 Do you know? 길이 다 번져도 그 어떤 눈보다 멋지게 누구보다 멋지게 오, 뛰어들 테지 더 뜨겁게 독하다 해 That's my name I never bow my way yeah. Lady, lady, call me super lady, lady, lady. Follow ladies,
แบบไฟแบบ โอ้โห
all ladies, super ladies.
Like I'm fearless, we came to
โซยอเล่นใหญ่เวอร์
Back it up. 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 Everybody
คือแบบทะยานสู่ตัวท็อปของวงการดวงต่อไปอ่ะ คือไม่ใช่ตัวท็อปแล้วอะคือแบบ คือคนคน global แล้วอ่ะ เนี่ยชอบซูเปอร์แมน เหมือนเขาเหมือนแบบจะเปรียบเทียบว่า ตัวเองเป็นซูเปอร์เลยมี Super Lady แล้วมีต้องมีซูเปอร์แมน มีซูเปอร์แฟตมีซูเปอร์อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหม ประมาณนั้นปะเขาจะสื่อถึงประมาณนั้นปะ คือมันดีมากอ่ะ มันแบบ มันดีกว่าทุกครั้งอ่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย ขอไปปั๊มยอดก่อนนะเธอ นะเว้ยนะนะนะ คือมันดีมากแบบใจมันยังเต้นอยู่อะไปแล้วบาย